ไข่เต็มท้องเลยค่ะท่านผู้ชม ดูเลยค่ะ ดูดิคะ วันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลคะพี่ปลา
12 โลครับ12 โล
12 โล
แยกก่อนเลยค่ะพี่
อุ้ยลูกควันออก <laughs> อร่อยมาก ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดคลองถมอ่างทองนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะวันนี้เราเจอร้านอาหารเด็ดนะคะเป็นร้านปลาไข่ค่ะท่านผู้ชม ขายดีนะมีทั้งปลาไข่นะคะแล้วก็มีกุ้งมีหลายอย่างอยู่นะไปเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะการขายการทำนะคะของพ่อค้ากันนะคะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะไปเลยค่ะ ร้านนี้เลยค่ะท่านผู้ชม อันดานะคะปลาไข่ทอดนะคะ นี่เลย น่าทานมากๆ นี่ค่ะทอดใหม่ๆร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีพ่อค้านะคะ
จ้า
สวัสดีแม่ค้าคนสวยด้วยนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมนะว่ามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้อะไรคะพี่
จ๊อปูครับ
จ๊อปู
จ๊อปู
ปลาไข่
ปลาไข่ทอด
อันนู้นอะไรพี่เบลเลอร์เลย
อันกุ้งเทมปุระฮะ
กุ้งเทมปุระค่ะท่านผู้ชมดูดิ
ใหญ่หนึ่ง
เล็กและใหญ่จ้ะ
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งไม่ผังทั้งสองเลยเหรอคะ
เบลเลอร์เลยอ่ะ
โอเคค่ะ
แม่ค้าจ๋าเปิดร้านกี่โมงอะจ๊ะ
บ่าย 2 โมงก็มาแล้วครับ
บ่าย 2 โมงพร้อมขายแล้ว
ของวันพฤหัสนะ
จ้ะวันพฤหัสวันเดียวเหรอคะพี่
ที่นี่มีพฤหัสกับวันจันทร์
จันทร์อ๋อมา2 วันเลยค่ะ
ครับ
ถึง 2 ทุ่มเหรอคะพี่
ประมาณนั้นนะครับ2 โมง
ราคามีเท่าไหร่บ้างคะพี่
40 60อันนี้60 อย่างเดียว
40 60 อ๋อโอเค
โยใหญ่ถ้วยหนึ่ง
ดูน้ำจิ้มสิคะท่านผู้ชม ยั่วๆนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ลูกค้าได้แล้วค่ะ หมูเปิดไปก่อนเลยค่ะของมา
ตลาดที่นี่มีของทานเยอะค่ะท่านผู้ชมก็เลยอยากจะนำเสนอนะ อย่าว่ากันนะคะว่าทำไมอยู่แต่คลองถมนะอยู่แต่คลองถมอ่างทองนะคะเพราะว่าที่นี่ของทานเยอะจริงๆค่ะ
40 พันเลยนะคะลูกค้า
แม่ค้ากำลังทำเซ็ตเท่าไหร่นะคะ
40ค่
40 บาท
40
ะ
จ้า
จ้า
บาทนี่ค่ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะท่านผู้ชม ดูเลยค่ะ พิกัดร้านเนี่ยก็จะอยู่ในโดมนะคะพี่ตรงนี้เป็นที่ประจำของพี่แล้วเนาะ
ที่ประจำ
โอเคค่ะ
ว่า เดี๋ยวหยิบเองพี่โอ กุ้งทอดหนึ่งกล่องนะคะลูกค้า
นี่ค่ะ อันนี้อะไรอะคะพี่
จ๊อปู
อ๋ออุ้ยดูดิท่านผู้ชม น่าทานมาก
กุ้งทอด60จ้า กุ้งทอด60แล้วก็ปลากับกุ้งรวมกัน60ได้ค่ะ
อ๋อรวมได้ด้วยนะพี่
ค่ะรวมกันได้ค่ะ
โอเค
ถ้ารวมกันจะเป็น60 บาท
ครับผม ลูกค้าทวนด้านนี้ได้
อะไรจ้า
ร้อนๆใหญ่ๆขายดีมากเลยค่ะ ที่ทอดอยู่ตอนนี้จะเป็นจ๊อปูนะท่านผู้ชมเนี่ย ขายกันเรื่อยๆนะคะ กุ้งน่าทานมากเลยค่ะกุ้งเทมปุระน่าทานมากเลยค่ะ ไข่เยิ้มๆเลยค่ะ โอ้ นี่ พ่อค้ากำลังเอาจ๊อปูขึ้นนะคะ ดูดิคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ปลาอันนี้เป็นปลาไข่นะคะ
ใช่ปลาไข่
พี่ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
โทรมาทำไมวะ ฮัลโหลเออ
เจอไหมเจอไหม ขอบคุณค่ะลูกค้า ได้จ้า รวมกันชุดหนึ่ง60 บาทค่ะ
ตอนนี้ปลาไข่หมดแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะทอดไม่ทันนะคะ
จ้า60ค่ะลูกค้า สักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะ
วันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลคะพี่ปลา
12 โลครับ12 โล
12 โล
ที่นี่นะที่นี่นะ
จ้ะ แบบรวมกันนะท่านผู้ชม60 บาทนะคะ ดูดิปูเป็นตัวตัว
อันนี้ตัดครึ่งหน่อยไหมคะจะได้ทานง่ายกว่า
ไม่ต้องค่ะพี่
ดูเลยนะ
<laughs> เพื่อความอลังการนะท่านผู้ชมเราจะกัดแบบเป็นตัวตัวเลยนะคะ โอเค อ๋อถ้าอันนี้ต้องเป็นแบบน้ำจิ้มบ๊วยเหรอคะ
ค่ะค่ะกุ้งเป็นน้ำจิ้มบ๊วยค่ะเป็นกุ้งเทมปุระค่ะ
โอเค ค่ะ
แล้วก็ปลาไข่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อ๋อมีสองน้ำจิ้มค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชม เรามาลองกันนะ
แป๊บนึงนะคะ
แม่ค้าก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีเป็นแบบบ๊วยนะท่านผู้ชมสำหรับที่กินกับกุ้งเทมปุระนะคะ
อันนี้มันเป็นกุ้ง จ้ากุ้งเทมปุระค่ะ
อันดับแรกกุ้งเทมปุระต้องมาแล้วปะ
กุ้งทอดชุดหนึ่ง
กุ้งเทมปุระต้องมาแล้วปะตัวใหญ่ๆนะคะนี่
เป็นปลา40 หนึ่งแล้วก็กุ้งทอดหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ
คุ้มเวอร์ ลอง กุ้งเทมปุระเนี่ยต้องกินกับบ๊วยใช่ไหมพี่น้ำจิ้มบ๊วยนะเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนท่านผู้ชม
ค่ะจ้ะน้ำจิ้มบ๊วย
นี่ค่ะ อืม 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 อร่อย กรอบนอกนุ่มในท่านผู้ชม น้ำจิ้มคือเข้ากันมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแบบ กับซีฟู้ดมั่งเนาะ นี่ค่ะ
รอไม่นานครับครึ่งชั่วโมงครับ
อืมอุ้ย ร้อนๆเลยอ่ะ อืม เมื่อกี้เรากินกับ ซีฟู้ดนะท่านผู้ชม ซีฟู้ดก็อร่อยนะ คือกุ้งตัวกุ้งนี่คือโคตรเด้งเลย อืม ร้อนๆเลยพี่
ตอนนี้ร้อนตลอดเวลาฮะร้อนจนคนขายเลยครับ
แซ่บ <laughs> ร้อนตลอดเวลาค่ะท่านผู้ชมนะคะ อืมอืมอุ้ยลูกควันออก <laughs> สุดยอด
ได้แล้วนี่ไง
ใช้เวลา
อืมแต่ว่า ตัวกุ้งเนี่ย จะเข้ากันกับน้ำจิ้มบ๊วยมากกว่า
จ่ายตังค์ก่อนเลยเท่าไหร่
ค่ะพี่
จ้าเป็น100ค่ะจ้า
เนี่ย อืมเฮ้ยอืม อืม อร่อยพี่
อร่อยบอกต่อไม่อร่อยเงียบไปนะจ๊ะ
อืม <laughs> เนี่ย
ปลาไข่ค่ะกุ้งค่ะเจ้าปูค่ะไว้ก่อนค่ะ
อืม
ปลาอะไรดีจ้า
อร่อยอร่อยอืมอืมเหลืองๆเลยอ่ะ เหลืองๆเลย <laughs> อืม ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เราดูปลาตัวนะคะ ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะดูดิ
ไซส์ใหญ่มากช่วงนี้ไซส์ใหญ่
อืม
ช่วงนี้ไซส์ยุโรปจ้า
อืม ไปยุโรป
ครับ ช่วงนี้ไซส์ยุโรปหมดเลยช่วงนี้ปลา
อืม เนี่ย
ไซส์ไทยแลนด์ไม่มีเลย
ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม ไป
ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาลองกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราลองปลาไข่เนาะ เดี๋ยวเราลองปลาไข่นะคะ <coughs> นี่ ปลาไข่คือปังมากค่ะท่านผู้ชมดูไข่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดนะจ๊ะ เนี่ย ฉ่ำมากจำแม่นะคะจัดไปอ่ะ อืมอืมไข่ดิ อืม อืม อืมไข่เต็มปากเลยท่านผู้ชม น้ำจิ้มก็ดีนะอืม
อะไรดีคะไว้ก่อนค่ะ
อร่อยท่านผู้ชม อืม อืม เนี่ยไข่
จ้าเล็ก40ไข่60 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
จ้า
ตัวแป้งก็คือแป้งบางนะ อืม
แล้วก่อนนะถ้าร้อนเลยครับน้ำมันจ้าทำใหม่เลย
สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม
ปลาไข่ค่ะกุ้งค่ะจ๊อปูค่ะไว้ก่อนเลยค่ะ
ขายที่อื่นนี่ที่ไหนอะพี่
พรุ่งนี้ไปถนนคนเดินพิเศษ
ถนนคนเดินวิเศษวันเสาร์วันศุกร์
จ้าวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะลูกค้า
ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ถนนคนเดินวิเศษนะท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก
แต่ลงวันศุกร์วันเดียวเด้อ
ฮะ
ลงวันศุกร์วันเดียววันเสาร์ลงอยู่โพธิ์ทอง
อ้าวเหรอ อืม วันศุกร์วิเศษวันเสาร์โพธิ์ทองท่านผู้ชม เป็นตลาดตอนเย็นเหรอพี่
ตลาดนัด
โพธิ์ทองอ่ะ
โพธิ์ทองใช่ตลาดนัด
จ้ะ
นัดเย็น
อ๋อ
ได้จ้าอะไรฮะอร่อยฮะลองกันปากเปิดทองเลยนะครับพี่
ปลาเล็ก40ใหญ่60
ค่ะพ่อค้าฝากร้านหน่อยท่านผู้ชมครับผม
ฝากร้านนะฮะ อันดาปลาไข่ทอดนะฮะขายตามตลาดนัดแถวอ่างทอง
ค่ะ ครับผม
ครับผมก็
สั่งเลยนะคะลูกค้า
มีวันนี้พฤหัส
จ้ะพฤหัสจันทร์
พฤหัสจันทร์ที่อ่างทองนะฮะวันศุกร์อยู่ถนนคนเดินวิเศษ
ที่นี่นะคะแล้วก็ จ้ะ โอเค
ส่วนวันเสาร์อยู่โพธิ์ทอง
ค่ะ
วันอาทิตย์มหาราช
จ้ะ
ครับผมเท่านั้นแหละครับ
นะคะมาแซ่บมันหัวกันได้นะท่านผู้ชมนะคะกรอบๆนะน้ำจิ้มนี้คือแบบเด็ดมากนะท่านผู้ชมมาเลย
ร้านนี้จะมีไข่ทุกตัวครับผม
จ้ะมีไข่ทุกตัว
เป็นปลาคัด
ปลาคัดปลาคัด
ที่อื่นเขาจะมันปนตัวผู้ด้วยอะไรอย่างงี้ส่วนมาของเราจะคัดทิ้ง
จ้ะ อ๋อคัดทิ้งเลยนะพี่เอาแต่ตัวไข่
ครับ คัดทิ้ง ใช่แล้วต้องลอง
โอเค ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ